ธรรมบัญญัติก็แค่บทเฉพาะกาล ใช่ครับพี่น้องที่รัก วันนี้เราจะดูในกาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดข้อสิบเก้าและพี่น้องจะเห็นถึงสิ่งที่คริสเตียน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็น ก็คือธรรมบัญญัติเป็นแค่บทเฉพาะกาล เป็นแค่แผนสำรองที่วางไว้จนกระทั่งพระสัญญาจะสำเร็จ ถ้าพี่น้องวันนี้ไม่ลุกไปไหน แต่ฟังจนจบพี่น้องจะเข้าใจและจะเคลียร์โอเคและจะเข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจน ว่าเหตุผลหนึ่งที่พระเยซูต้องตรึงธรรมบัญญัติไว้ที่กางเขน เพราะ ธรรมบัญญัติมีหน้าที่แค่นั้นคือพามาส่งถึงพระเยซูคริสต์สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อโอเคเราอยู่ในช่วงหัวข้อของการครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย ในกาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดนั้นดูดีๆนะครับเปาโลบอกว่าถ้าเช่นนั้น ธรรมบัญญัติขัดแย้งกับบรรดาพระสัญญาของพระเจ้าหรือ บรรดาพระสัญญาของพระเจ้าที่ว่านั่นก็คือพันธสัญญาอับราฮัมซึ่งพระเจ้าได้สัญญาหลายสิ่งหลายอย่างไว้กับอับราฮัมเช่นการมีชนชาติการมีดินแดนการได้รับพระพรเพื่อเป็นพร ในที่สุดเปาโลพูดชัดว่าไม่เป็นเช่นนั้นครับพูดง่ายๆคือ พันธสัญญาอับราฮัมไม่ได้ขัดกับธรรมบัญญัติอ่ะ ในที่สุดเปาโลบอกว่าเพราะถ้าธรรมบัญญัติที่ถูกประทานให้นั้นสามารถให้ชีวิต ความชอบธรรมก็จะมีได้โดยธรรมบัญญัตินั้นจริงพี่น้องดูดีๆนะ ปัญหามันอยู่ที่คำว่าถ้าครับพี่น้องเห็นยังเพราะถ้าธรรมบัญญัติที่ถูกประทานให้นั้นสามารถให้ชีวิต ความหมายก็คือในเงื่อนไขนี้ก็คือไม่ครับธรรมบัญญัติไม่สามารถให้ชีวิตเห็นยัง เนื่องจากธรรมบัญญัติไม่สามารถให้ชีวิต ความชอบธรรมก็ไม่สามารถมีโดยธรรมบัญญัตินั้นจริงฉะนั้นพี่น้องเห็นยัง ความหมายก็คือว่าตั้งแต่ตอนที่พระเจ้าประทานธรรมบัญญัติให้อะครับ โอเค เจตนาของพระเจ้าคือธรรมบัญญัติไม่สามารถให้ชีวิตครับ ฉะนั้นเนื่องจากธรรมบัญญัติไม่สามารถให้ชีวิตธรรมบัญญัติก็ ความชอบธรรมก็จะไม่สามารถมีโดยธรรมบัญญัตินั้นจริงพี่น้องเห็นยังฟังนะครับไม่ใช่แบบเออธรรมบัญญัติไม่สำเร็จปุ๊บพระเจ้าเลยเปลี่ยนแผนเป็นพันธสัญญาใหม่ไม่จริงนะครับแผนจริงๆไว้ผมจะอธิบายลึกขึ้นแผนจริงๆก็คือพระเจ้าให้พันธสัญญาอับราฮัมครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือสี่ร้อยสามสิบปีเนี่ยมีบทเฉพาะกาล ซึ่งก็คือการที่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปก็คือเป็นการแทรกเข้ามา โอเคเป็นการแทรกเข้ามาจนกระทั่งรอพงพันธุ์ซึ่งหมายถึงพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นจริงๆตั้งแต่ตอนที่พระเจ้าเอาธรรมบัญญัติใส่ไว้เนี่ย โอเคจริงๆก็คือไม่ได้มีเจตนาเลยครับว่าจะให้มนุษย์ทำได้แล้วก็จะมีชีวิตแล้วก็ชอบธรรมพูดง่ายๆคือไม่มีเลยฉะนั้นเมื่อเปาโลพูดในโรมบทที่เก้าข้อสามสิบเอ็ดจำได้บอกบอกว่าพวกยิวซึ่งแสวงหาธรรมบัญญัติแห่งความชอบธรรมก็ไม่พบใช่ครับเพราะธรรมบัญญัติแห่งความชอบธรรมหรือธรรมบัญญัติที่นำไปสู่ความชอบธรรมนั้นไม่มีครับแล้วไม่มีตั้งแต่ต้นฟังนะไม่ใช่เพราะว่าเออเพราะว่ามนุษย์มันทำไม่ได้จริงๆก็คือตั้งแต่เริ่มต้น โอเคพระเจ้าใส่ไว้ไม่ได้มีเจตนานั้นอยู่แล้วเพราะว่าพระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าทำไม่ได้เออถูกครับฉะนั้นไม่ได้ให้ไว้เพื่อจะทำแล้วก็กลายเป็นคนชอบธรรมและมีชีวิต ถูกต้องครับให้ไว้แค่เป็นบทเฉพาะกาลเดี๋ยวเราดูต่อไปชี้ไปถึงพระเยซูคริสต์ฉะนั้นพี่น้องเห็นยัง ฉะนั้นในโรมบทที่สิบข้อสามก็เหมือนกันที่ที่บอกว่าเออเนี่ยพวกยิวเนี่ยไม่ยอมรับ ความชอบธรรมของพระเจ้าหมายถึงความชอบธรรมที่พระเจ้าให้โดยผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์แต่อุตส่าห์ตั้ง ความชอบธรรมของตนเองขึ้นพี่น้องเห็นยังคำตรงนี้มันสื่อชัดเจนอยู่แล้วอะครับว่า ธรรมบัญญัติมันไม่สามารถนำไปสู่ความชอบธรรม นั่นไม่ใช่เจตนาของพระเจ้าไม่นั้นจะมีคำว่าอุตส่าห์ตั้งได้ไงเข้าใจไหมถ้าธรรมบัญญัติสามารถทำให้เกิดความชอบธรรมจริงพระคัมภีร์ตอนนี้โรมบทที่สิบข้อสามจะไม่สามารถเขียนว่าอุตส่าห์ตั้งหมายถึงพวกยิวอุตส่าห์ตั้งความหมายคือตั้งแต่แรกครับตั้งแต่เมื่อพระเจ้าให้ธรรมบัญญัตินั้นพระเจ้าไม่ได้ให้ธรรมบัญญัติเพื่อให้มนุษย์ ทำตามแล้วมีชีวิตเออไม่ได้ให้ธรรมบัญญัติเพื่อให้มนุษย์ทำตามแล้วเป็นคนชอบธรรม แต่จริงๆแล้วให้เพื่อจะรู้ว่าทำไม่ได้ แล้วจำเป็นต้องรอพระผู้ช่วยให้รอดจากความผิดบาปให้ผมได้ยินและพูดว่าฉะนั้นพี่น้องเห็นยัง จำไว้นะว่าตรงนี้ชัดเจนให้ผมอธิบายนิดนึง ถ้าในที่สุดแล้วเนี่ยมนุษย์สามารถที่จะมีชีวิตและเป็นคนชอบธรรมโดยธรรมบัญญัติโอเคธรรมบัญญัติก็จะขัดแย้งกับบรรดาพระสัญญาหรือพันธสัญญาอับราฮัมเพราะอะไรเพราะว่าพันธสัญญาอับราฮัมได้มาโดยความเชื่อครับรับพระคุณโดยความเชื่อแต่เห็นยังแต่ธรรมบัญญัติมันไม่ได้ใช่ความเชื่อครับตามที่กาลาเทียบทที่สามข้อสิบสองบอกโอเครวมทั้งโรมบทที่สิบเอ็ดข้อหกด้วยว่ามันเป็นเรื่องของการประพฤติ พี่น้องเห็นยัง ฉะนั้นถ้าเป็นการประพฤติก็ไม่ใช่พระคุณอีกต่อไปคือพูดง่ายๆพระสัญญาที่พระเจ้าให้กับอับราฮัมเนี่ยเป็นเรื่องพระคุณครับ และพระคุณต้องรับเอาโดยความเชื่อครับโอเคพระคุณทั้งหมดรับเอาโดยความเชื่อแต่ธรรมบัญญัติไม่ใช่เป็นเรื่องพระคุณ โอเคไม่ใช่เรื่องความเชื่อ ธรรมบัญญัติเป็นเรื่องของการกระทำฉะนั้นถ้าสามารถกระทำตามธรรมบัญญัติแล้วทำให้ได้โอเคได้รับ ทำให้ได้สามารถมีชีวิตสามารถที่จะเป็นคนชอบธรรมธรรมบัญญัติจะขัดแย้งกับ พันธสัญญาอับราฮัมทันทีจะมีสองระบบระบบหนึ่งก็คือรับเอาโดยพระคุณหมายถึงพันธสัญญาอับราฮัมระบบที่สองรับเอาโดยการกระทำไม่ครับไม่มีถ้ามีอย่างนั้นมันจะขัดพระเจ้าไม่มีทางทำอะไรขัดแย้งกันพระเจ้าได้วางไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าพระองค์ได้วางพันธสัญญาอับราฮัมซึ่งรับเป็นเรื่องพระคุณรับเอาโดยความเชื่อส่วนโอเคธรรมบัญญัตินั้น เป็นเรื่องของการแทรกมาเฉยๆเพื่อเป็นบทเฉพาะกาล ว่าเมื่อมาถึงจุดหนึ่งสิ่งนี้ที่แทรกจะต้องเลิกใช้ดูต่อไปดูนะดูนะ ข้อสิบเก้าบอกว่าถ้าเช่นนั้นโอเคมีธรรมบัญญัติไว้ทำไมอ่าโอเคชัดเจนเลยก็คือ แล้วมีธรรมบัญญัติไว้ทำไมฟังนะครับส่วนใหญ่ฉบับแปลทั้งหมดภาษาไทยรวมทั้งภาษาอังกฤษแปลผิดหมด เขาแปลตรงนี้ว่าที่เพิ่มซึ่งไม่สามารถแปลว่าเพิ่มได้ เพราะถ้าพี่น้องไปดูในกาลาเทียบทที่สามข้อสิบห้าพระคัมภีร์พูดชัด ว่าต่อให้เป็นแค่คำสัญญาระหว่างมนุษย์เมื่อได้ตกลงกันแล้วจะไม่สามารถที่จะเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลงฉะนั้นไม่สามารถใส่คำว่าธรรมบัญญัติมีเพิ่มลงไป ในพันธสัญญาอับราฮัมไม่ได้น่าจะเป็นการฝ่าฝืนการแปลตรงนี้จะแปลผิดไม่นะครับต้องแปลอย่างนี้นี่เป็นฉบับแปลคนที่ถูกสร้างใหม่แปลจากกรีกและดูจากบริบทคือต้องแปลว่าที่แทรกธรรมบัญญัติเข้ามาพี่น้องเห็นยังแทรกธรรมบัญญัติเข้ามาก็เพราะการละเมิดครับนี่เป็นจุดประสงค์ข้อแรกของธรรมบัญญัติถ้าพี่น้องไปดูในโรมบทที่สามข้อยี่สิบ โรมบทที่เจ็ดข้อเจ็ดเนี่ยจะบอกว่าที่มีธรรมบัญญัติก็เพื่อจะรู้ว่าอะไรคือบาปใช่ครับพี่น้องสังเกตดูดีๆตรงนี้ใช้คำว่าการละเมิดการละเมิดเนี่ยมันเป็นศัพท์ของคำว่าบาปในแง่ของการละเมิดกฎ ก็คือในที่นี้คือละเมิดธรรมบัญญัติพี่น้องเห็นอย่างก็คือที่แทรกธรรมบัญญัติใส่แทรกธรรมบัญญัติเข้ามาเนี่ย หมายถึงแทรกเข้ามาในระหว่างที่รอพันธสัญญาอับราฮัมสำเร็จเนี่ย ก็เพราะการละเมิดคือพูดง่ายๆนี่คือจุดประสงค์ข้อแรกของธรรมบัญญัติก็คือเพื่อให้รู้ว่าบาปคืออะไรครับ แค่นั้นแต่ดูนะต่อไปบอกจนกว่าอ่านี่แหละคือจุดประสงค์ข้อที่สามของธรรมบัญญัติ จุดประสงค์ข้อสองคืออะไรคือชี้ว่ามนุษย์เป็นคนบาปจุดประสงค์ข้อสามคือเป็นบทเฉพาะกาลไงพี่น้องเห็นยังคำว่าจนกว่าจนกว่านั้นชี้ถึงการที่มันหมดอายุครับ ว่าเมื่อพงพันธุ์ตามพระสัญญามาถึง พี่น้องเห็นยังคือเมื่อพงพันธุ์ตามพระสัญญามาถึงปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือธรรมบัญญัติซึ่งเป็นบทเฉพาะกาลก็หมดอายุไปเพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นก็แปะไว้เฉยๆแปะรอก็จะว่าค่าเวลารอรอพงพันธุ์ตามพระสัญญามาถึง ถูกต้องครับฉะนั้นเมื่อพงพันธุ์ตามพระสัญญามาถึงธรรมบัญญัติก็เลิกใช้ถูกครับถูกต้องเลยครับเลิกใช้กับผู้เชื่อตามที่หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปดข้อเก้าบอกว่าธรรมบัญญัติดีถ้าใช้ถูกโดยรู้ว่าธรรมบัญญัติไม่ได้กำหนดไว้สำหรับคนชอบธรรมฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่พงพันธุ์ตามพระสัญญาซึ่งก็คือผู้ชอบธรรมมาถึงปุ๊บธรรมบัญญัติก็ไม่มีผลผูกพันกับคนนั้น พูดง่ายๆคือเราไม่สามารถสอนธรรมบัญญัติให้กับคนที่เป็นคนชอบธรรม ถ้าทำอย่างนั้นปุ๊บ <laughs> มันคือการทำผิดมันคือสิ่งที่เปาโลด่าในหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งก็คือพวกนั้นปรารถนาเป็นครูสอนธรรมบัญญัติแต่ไม่เข้าใจ และจริงๆการสอนธรรมบัญญัติให้กับผู้เชื่อ จริงๆแล้ว โอเคเป็นเป็นบาปครับเพราะว่ามันพลาดเป้าแล้วก็จริงๆเป็นการทำให้คนไม่มีจิตสำนึกว่าตนชอบไม่มีความเชื่อที่จริงใจไม่มีความรักที่จริงใจ ไม่มีจิตสำนึกว่าว่าตนชอบครับและนำไปสู่การหลงหายและจริงๆก็คือเป็นอุบายของมารถูกต้องครับเพราะตั้งแต่เริ่มต้นพระเจ้าไม่ได้ตั้งธรรมบัญญัติไว้เพื่อให้มนุษย์ทำตามพระเจ้าตั้งธรรมบัญญัติไว้เป็นบทเฉพาะกาลเพื่อให้มนุษย์รู้ว่าทำไม่ได้ครับรู้ว่าบาปคืออะไรฟังดีๆนะรู้ว่าบาปคืออะไรแต่ไม่ได้ให้ชนะบาปตามที่โรมบทที่เจ็ดบอกคือต่อให้รู้ก็ไม่สามารถชนะได้เพราะอะไรเพราะจิตใจอยากทำตามแต่มันมีธรรมชาติบาปอยู่ในเนื้อหนังร่างกายทำไม่ได้ฉะนั้นจุดประสงค์ก็คือแค่รู้ว่าบาปคืออะไรแต่ไม่ได้เพื่อชนะบาปครับนั่นเป็นสาเหตุที่การสอนบอกว่าเราไม่ได้รอดโดยธรรมบัญญัติแต่หลังจากรอดแล้วให้ตามกลับไปทำตามธรรมบัญญัติเป็นการสอนที่ผิดพลาดจากวัตถุประสงค์ของพระเจ้า แล้วก็เป็นการตีความพลาดเบื้องหลังคือมารครับโอเคเบื้องหลังคือมารที่จะทำให้คุณล่วงประเวณีเล่นชู้ อย่างที่ผมบอกแล้วมารเนี่ยมันชั่วมาก ตั้งแต่ต้นไม้แห่งโอเคต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีและความชั่วตั้งแต่งูทองสำริดทั้งหมดที่มันต้องทำคือมันเอาของพระเจ้ามาแล้วบิดให้ผิดวัตถุประสงค์ ทันทีที่ผิดวัตถุประสงค์ปุ๊บ ถ้ามนุษย์ตกหลุมนั้นก็จะกลายเป็นการล่วงประเวณีเป็นการเล่นชู้ธรรมบัญญัติก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันดูต่อไปนะพี่น้องเห็นยังให้ผมอธิบายนิดนึงคำว่าจนกว่าพงพันธุ์ตามพระสัญญาจะมาถึงถ้าพี่น้องไปดูในข้อสิบหกจะรู้ว่าไอ้พงพันธุ์ที่ว่านะ มันเป็นเอกพจน์คือพงพันธุ์คนเดียวและพงพันธุ์คนเดียวนั้นคือพระเยซูคริสต์ครับจนกว่าพระเยซูคริสต์จะมาถูกต้องครับแล้วแน่นอนไม่ได้หมายถึงหมายถึงมาแล้วเกิดแต่หมายถึงมาตายถูกฝังเป็นขึ้นถูกต้องครับก็คือต้องสำเร็จพระราชกิจในการทรงไถ่และไม่ใช่แค่นั้น เมื่อเราดูเนี่ยในข้อยี่สิบเจ็ดจะบอกว่าโดยการที่เราบัพติศมาเนี่ยเราเข้าไปเราสวมพระเยซูคริสต์พูดง่ายๆคือโดยการบัพติศมาเข้าไปในพระเยซูคริสต์เราเป็นหนึ่งเดียวกันสอดคล้องกับหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเจ็ดที่บอกว่าฝ่ายคนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นวิญญาณเดียวกันฉะนั้นพี่น้องเห็นยังเนื่องจากพระสัญญาอับราฮัมนั้นพระเจ้าสัญญากับ พระเยซูคริสต์เนื่องจากเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ฉะนั้นพระสัญญาทั้งหมด ที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมก็เป็นของเราด้วยสรรเสริญพระเจ้าฉะนั้นพี่น้องเห็นยังแต่ถามว่า เราเนี่ยเป็นพงพันธุ์ตามพระสัญญาในเมื่อไหร่ ในตอนนี้ก็คือการบัพติศมาเข้าไปในพระเยซูคริสต์ซึ่งก็คือการเชื่อนะครับเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์เรากลายเป็นคนชอบธรรมสิ่งนี้สอดคล้องกับพระคัมภีร์ทั้งเล่มสอดคล้องกับหนึ่งทิโมธีก็คือทันทีที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์ปุ๊บเรากลายเป็นคนชอบธรรมและนี่เป็นสาเหตุที่ไม่สามารถสอนธรรมบัญญัติให้กับผู้เชื่อฟังนะครับในแง่ของการเป็นกฎหมายในแง่ของจงจงยายาคือพูดง่ายๆในแง่ของการที่ให้สิทธิอำนาจว่า ต้องทำอันนี้หรือไม่ทำอันนี้จากธรรมบัญญัติหมดทันที เมื่อคนคนหนึ่งเชื่อในพระเยซูคริสต์เพราะเขากลายเป็นพงพันธุ์ตามพระสัญญาเขากลายเป็นคนชอบธรรมให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าโอเค ฉะนั้นอยากให้พี่น้องเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็แชร์ต่อไปว่าคริสเตียน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยในโลกไม่เข้าใจเรื่องนี้อาจจะมากกว่านั้นอีกแล้วทำให้สับสนแล้วก็โดนมารหลอกให้กลับไปที่ธรรมบัญญัติถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เราจะรู้ตั้งแต่ต้นว่าธรรมบัญญัติถูกตั้งไว้ตั้งแต่ต้นไม่ใช่เพื่อให้มนุษย์ทำได้แค่ให้เพื่อให้มนุษย์รู้ว่าอะไรคือบาปแล้วทำไม่ได้แล้วรอ รอพงพันธุ์ตามพระสัญญาคือพระเยซูคริสต์มาไถ่บาปและทันทีที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์ปุ๊บโอเคธรรมบัญญัติก็หมดบทบาทของการเป็นครูของการสอนเราของการเป็นกฎหมายต่อไปแต่ถามว่าแล้วเราใช้ ธรรมบัญญัติได้ไหมทำไมผู้เขียนในพระคัมภีร์ใหม่ยังใช้อยู่ครับเขาใช้แต่ไม่ใช่แง่ของการสั่งหรือว่าบอกว่าต้องทำหรือไม่ทำอะไรมันเป็นแค่บทบาทของการเป็นเงาหรือสนับสนุนเพราะว่าสิทธิอำนาจของการเป็นครูหรือการสั่งหรือการควบคุมเรานั้นหมดไปแล้วทันทีแล้วที่เรากลายเป็นพงศ์พันธุ์ตามพระสัญญาคือเมื่อเราบัพติศมาเชื่อในพระเยซูคริสต์อ่านดูต่อไปนะให้ผมอธิบายบางอย่างพี่น้องดูเด็กพวกทูตสวรรค์ได้ตั้งธรรมบัญญัตินั้นไว้โดยมือของคนกลางพี่น้องเห็นไหมเนี่ย <laughs> ว่าธรรมบัญญัติมันไม่สำคัญขนาดไหนมันไม่สำคัญขนาดไหนดูนะ พระเจ้าไม่ได้ตั้งด้วยซ้ำ พระเจ้าใช้พวกทูตสวรรค์ตั้งแล้วก็ผ่านมือของคนกลางคือโมเสสพี่น้องเห็นไหมเนี่ย คือถ้าเป็นของจริงมันจะสำคัญพระเจ้าต้องตั้งเองอย่างเช่นพันธสัญญาอับราฮัมพระเจ้าทำ ด้วยพระองค์เองครับแต่พอมาถึงธรรมบัญญัติปุ๊บพระเจ้าตั้งผ่านพวกทูตสวรรค์และทูตสวรรค์ก็มาตั้งโดยผ่านมือของคนกลางคือโมเสสพี่น้องเห็นยัง เรื่องนี้ชัดเจนนะยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดพูดชัดเจนแล้วว่า ธรรมบัญญัติ โอเคมาทางโมเสสชัดเจนก็คือโมเสสเป็นคนกลาง เป็นคนกลางระหว่างพระเจ้าโอเคกับมนุษย์แต่พี่น้องเห็นในในตอนนั้นพระเจ้าทำผ่านทูตสวรรค์อีกทีคือไม่มีความสำคัญแต่ของจริงที่สำคัญคือพันธสัญญาพระพระเจ้าทำเองรวมทั้งของจริงที่สำคัญคือพันธสัญญาใหม่เดี๋ยวไว้เราเราจะคุยกันในอนาคตซึ่งพระเจ้าทำโอเคผ่านพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นตัวแทนของเราฉะนั้นเนี่ยผมสรุปครับ พี่น้องที่รักจากพระคัมภีร์ตอนนี้โอเคจากไวยากรณ์และคำอธิบายทั้งหมดผมได้บอกแล้วว่าธรรมบัญญัตินั้นโอเคพระเจ้าตั้งไว้โดยไม่มีเจตนาว่ามนุษย์จะสามารถมีชีวิตหรือเป็นคนชอบธรรมได้จริงๆถ้าพี่น้องดูตรงนี้ พี่น้องจะเห็นทันทีว่าคำว่ามีชีวิตกับคำว่าชอบธรรมนั้นดูเหมือนกับจะมีความหมายใกล้เคียงใช่ครับก็คือคนชอบธรรมก็คือคนที่มีชีวิตนิรันดร์พี่น้องเห็นยังเออคนธรรมก็คือคนที่ไม่มีชีวิตนิรันดร์คือคนที่ต้องพินาศ ใช่ครับฉะนั้นถ้าพี่น้องได้เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วจงมั่นใจในความรอดและจงมั่นมั่นคงในความเชื่อเพราะว่าคุณได้กลายเป็นพงศ์พันธุ์ตามพระสัญญาโดยการบัพติศมาเข้าไปในพระเยซูคริสต์แล้วจงรู้ว่าโอเค คำสัญญาทั้งหมดที่พระเจ้าให้กับอับราฮัมเช่นชนชาติเป็นของคุณ โอเคคุณสามารถมีลูกหลาน ทั้งในร่างกายแล้วก็เป็นชนชาติในฝ่ายวิญญาณคือการมีลูกหลานฝ่ายวิญญาณคุณสามารถมีดินแดนที่ดินครับ โอเคคุณสามารถมีรวมทั้งการที่คุณมีที่ในสวรรค์รวมทั้งคุณกลายเป็นพระพรได้รับพรและเป็นพระพรฉะนั้นจงเข้าใจและหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากหนุนใจคุณคือพระพรทำให้มั่งคั่งคุณมั่งคั่งครับจงเชื่อโอเคว่าคุณโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์คุณได้กลายเป็นพงศ์พันธุ์ตามพระสัญญาฉะนั้นคำสัญญาทั้งหมดที่พระเจ้าให้ไว้กับอับราฮัมเป็นของคุณเนื่องจากคุณอยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วอย่าได้กลับไปหาธรรมบัญญัติอย่ากลับไปทำตามโอเคหน้าที่ธรรมบัญญัติ ตั้งแต่แรกที่พระเจ้าวางไว้ก็คือแค่ชี้คนมาถึงพระเยซูคริสต์หน้าที่ของการชี้ว่าอะไรเป็นบาปนั้นหมดไปแล้วสำหรับเราถามว่าทำไมเพราะเราไม่ใช่คนบาปอีกต่อไปไง โอเคหน้าที่ของธรรมบัญญัติคือควบคุมคนบาปเห็นยังแต่เราไม่ใช่คนบาปฉะนั้นธรรมบัญญัติไม่มีสิทธิ์ที่จะควบคุมเราเรากลายเป็นคนชอบธรรม นี่เป็นสาเหตุที่เรามีกฎใหม่คือพันธสัญญาใหม่กฎในวิญญาณที่สอดสอดคล้องกับตัวตนของเราคือคนชอบธรรมให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับฉะนั้นให้เรามาดู มุมทางซ้าย Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเค แปลครับรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือภายในสามปี จะถึงปีสองพันยี่สิบแปด ครบรอบสองร้อยปีสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย เราตั้งใจจะรักประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกมีผู้เชื่อหนึ่งล้านฟังนะครับ ไม่ได้คนที่นับถือศาสนาคริสต์นะคนที่เชื่อพระเยซูคริสต์อย่างถูกต้องเชื่อในข่าวประเสริฐว่าพระเยซูเนี่ยได้เสด็จมาเป็นมนุษย์แปลว่าเป็นพระเจ้าเสด็จมาเป็นมนุษย์เพื่อช่วยคนบาปให้รอดครับโดยการตายถูกฝังเป็นขึ้นใครก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แบบนี้ ไม่ว่าจะบาปเลวร้ายเป็นคนตัวบาปตัวเอเหมือนเปาโลบาปก็ได้รับการยกทั้งหมด มีชีวิตนิรันดร์นั่นก็คือการกลายเป็นชนทับทับกลายเป็นคนชอบธรรมถูกต้องครับฉะนั้นถ้าคุณได้เชื่อแบบนี้แล้วจงมั่นใจในความรอดและมั่นคงในความเชื่ออย่ากลับไปที่ธรรมบัญญัตินั่นไม่ได้วิธีที่พระเจ้าพอพระทัยนั่นคือการตกอุบายมารนั่นเป็นการล่วงประเวณี หนึ่งที่สองก็คือมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้หนึ่งหมื่นหนึ่งที่สามคือมีคริสตจักรหนึ่งหมื่นแห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรเคมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียนหนึ่งล้านคนภายในปีสองพันยี่สิบแปดแต่ให้ผมบอกเราถ้าเราจะ <laughs> รู้ว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลและเลิกใช้ธรรมบัญญัติอย่างผิดๆเลิกใช้อย่างที่มารบิดเบือนแล้วตกไปในการล่วงประเวณีโอเคตกไปในการบิดเบือนหรือว่า ประกาศข่าวประเสริฐอื่นซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องกลับใจโอเค ไม่ต้องรอสามปีเราสามารถทะลุถึงหนึ่งล้านและมากกว่านั้นเพราะทันทีที่เราประกาศข่าวประเสริฐจริงไม่ใช่เทียมเท็จมันจะเต็มไปด้วยหมายสำคัญการอัศจรรย์พระเจ้าจะรับรองให้ผมได้ยินและพูดว่าเอาล่ะอีกเรื่องหนึ่งดูหนึ่งที่สี่ ขอบัตรหนึ่ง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 ถ้าคุณได้รับพรสอนขอบัตรสอนขอบัตรหนึ่งถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าเนี่ยโอเคพร้อมเพย์ศูนย์ แปด เจ็ด สาม แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สองแล้วส่งมาบัตรหนึ่ง เป็นเพื่อนร่วมงานกันอธิษฐานเพื่อผมโอเคแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่วยกันหกโมงครึ่ง เพลงนมัสการออกเข้าไปฟังนมัสการกดไลค์กดแชร์ แล้วคุณจะจำเริญขึ้นอย่างเพลงเพลงนี้ที่ผมแต่งเป็นเรื่องเพ่งมองพระองค์ ตามสองโครินธ์บทที่สามข้อสิบแปดยิ่งเรายิ่งมองพระองค์เราจะรู้ว่าเราเป็นใครและเราจะยิ่งเหมือนซึ่งนี่แหละเป็นกระบวนการที่สำคัญของการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่หรือการดำเนินชีวิตอยู่ด้วยกฎใหม่ โอเคคุณไปฟังแล้วนมัสการแล้วก็กดไลค์กดแชร์หกโมงครึ่ง เพลงออกทุ่มหนึ่งคำสอนออกให้เรามาติดคำสอนด้วยกันทั้ง YouTube Facebook โอเคแล้วเมื่อโอนเงินมาส่งสลิปมาที่ช่อง Facebook เขียนไปว่าคุณตั้งใจจะทำอะไรให้ผมได้ยินและพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทนั่นแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีในนามพระเยซูคริสต์ พระเลขพูดสิ่งดีเพื่อเรา เมื่อเรารับมหาสนิทเรายืนยันอะไร เรายืนยันว่าเราเป็นวิญญาณเดียวกัน เราไม่เพียงแต่ตายถูกฝังเป็นขึ้นแต่ฟื้นขึ้นมา เป็นคู่มั่นกับพระเยซูคริสต์ ถูกต้องครับแล้วเราจะต้องดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ไม่ตกไปในอุบายมารการกลับไปที่ธรรมบัญญัติคือการเล่นชู้นั่นเป็นอุบายมารเราต้องเป็นบาปที่คริสเตียนส่วนใหญ่ทั่วโลก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องกลับใจ โอเคเดี๋ยวพออาทิตย์นี้หลายคนจะเทศว่าจงรักบิดามารดาโดยใช้ธรรมบัญญัติอีก ซึ่งเป็นการกระทำของการล่วงประเวณีรับผิดสิ่งที่เปาโลสอน อย่าหาทำ พี่น้องที่รักครับ เปิดดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์เปิดดูด้วยกันกับลูกๆและรับมหาสนิททุกวันนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการแล้วก็คุยกันแล้วก็อธิบายโอเคที่สำคัญคือเอาคลิปเอาลิงก์ของผมให้อาจารย์ให้ศิษยาภิบาลอาจารย์โรงเรียนพระคริสตธรรมฟัง โดยเฉพาะ ในเม้นแรกที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับออกบทความที่ผมบอกก็คือ ปัจจุบันนี้มารซาตานได้ใช้ธรรมบัญญัติเป็นเครื่องมือเหมือนกับที่มันเคยบิดเบือนของอย่างอื่นรวมทั้งคลิปที่พูดถึงว่าการกลับไปที่ธรรมบัญญัติโอเคถึงแม้ไม่ได้ทำเพื่อความชอบธรรมนะแต่กลับไปเพราะคิดว่าพระเจ้าต้องการให้ทำนั้นเป็นการล่วงประเวณีและเป็นต้นเหตุของปัญหาสารพัด แชร์ให้เขาฟังโอเคพี่น้องที่รักครับให้เราร่วมมือกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วผมอวยพรด้วยว่าโอเคเนื่องจากเราเชื่อใน เราเชื่อในข่าวประเสริฐแท้ทั้งหมดที่อยู่ในข่าวประเสริฐแท้ทั้งหมดในพันธสัญญาอับราฮัมมาถึงเราซึ่งหมายถึงพระพรฝ่ายโลกทุกประการชนชาติดินแดนการเป็นพระพร โอเคผมเป่าประกาศว่าสิ่งต่างๆมาถึงคุณเรียบร้อยเนื่องจากพระเยซูคริสต์มีการปลดหนี้มีหมายสำคัญมีการอัศจรรย์ลูกหลานคนที่คุณอธิษฐานมาเชื่อพระเจ้าผมเป่าประกาศสิ่งนี้คาดหวังสิ่งที่ดีเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าถ้าคุณเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่และพระองค์แสวงหาพระองค์หมายถึงด้วยความเชื่อนะตามฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหกคุณจะได้รับบำเหน็จและผมเป่ากลับเป่าประกาศว่าบำเหน็จกำลังเกิดขึ้นการทะลุทะลวงกำลังเกิดขึ้นผมอวยพรคุณคนที่โอนมาให้ผมโอเคขอพระเจ้าใส่ศูนย์ลงไปข้างหลังและโยนกลับไปที่คุณและชีวิตของคุณจะเป็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์คุณจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระมหาบัญชาและเราจะมาร่วมกันทำให้ประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่งของเราเอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพุทธชาโลมพระเจ้าบอลครับวู้ฮู้อาเมน